คนหมดใจครับดึงกลับมาได้ไหมคนชอบเอามาถามนะครับแต่อย่างแรกนะเขาหมดใจไปเพราะอะไรคุณต้องรู้สาเหตุนี้ให้ได้ก่อนส่วนมากคนหมดใจก็คือ passion หมดนะครับ passion ก็คือความพิศวาสในตัวเราแล้วหมดลงไปส่วนมากจะมาจากสองเรื่องเท่านั้นเองนะครับหนึ่งภาพจำที่มันไม่ดีอ่าก็ทำให้ passion หมดอย่างที่สองก็คือเขาเรียกว่าความจำเจที่มันเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกับกินข้าวไข่เจียวรสชาติเดิม ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับยังไงความอร่อยครับมันก็ต้องหายไปและหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องเข้ากันไม่ได้อะไรไงก็ว่าไปแต่สองสาเหตุหลักเนี่ยหลักสำคัญเลยดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเขาหมดใจไปเรียบร้อยแล้วแสดงว่าเขาไม่ได้พิศวาสอะไรในตัวเราแล้วนะครับลองหาสาเหตุดูว่าเพราะอะไรอย่ามัวแต่ไปโทษว่าสงสัยอีนั่นเข้ามาจริงๆไม่ใช่นะมือที่สามไม่ได้ทำให้ passion หมดนะมือที่สามเข้ามาอาจจะทำให้เขามีสองบ้านวิ่งไปวิ่งมาแต่ไม่ได้ทำให้ passion กับคุณหมดลงไปนะมันต้องเกิดสาเหตุอื่นคุณลองหาตรงนี้ดูดีๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณเจอละหรือยังไม่เจอก็ตามนะครับมันเกิดจากเรื่องอะไรนะครับลองดูคอร์สผมชื่อ Ignite Passion สมชื่อเลยคือ Spark เอา Passion กลับมาเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าหมดเพราะอะไรและเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าแก้ได้อย่างไรบางคนบอกว่าเขาบอกเลิกแล้วนะคะเขาบล็อกสายบล็อกไลน์แล้วนะคะตรงนี้มีวิธีเอากลับมาลองเข้าไปดูสนใจทักมาครับ